วันนี้อากาศดีค่ะ แดดทั้งวัน จะพามาดูต้นเชอรี่ 27 ปีค่ะ ต้นเชอรี่ต้นนี้ 27 ปี ต้นใหญ่มาก ตอนปลูกต้นเล็กๆ เดี๋ยวนี้ต้นใหญ่เบ้อเริ่ม รอยตัดลงมั่ง เพื่อไม่ให้ต้นสูง เพราะปิดหน้าบ้าน แต่นี้ต้นใหญ่มาก ดกมากค่ะปีนี้ ลูกเต็มต้นเลย ลูกเชอรี่ ดกมากค่ะ ถ้าลมไม่แรงปีนี้ ไม่ร่วงเยอะ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหว ทุกปีก็ขึ้น เก็บแจกเพื่อนบ้านค่ะ ลูกใหญ่มาก อุ้ยดกดก ปีนี้ดกมาก นี่ก็เพื่อนบ้าน มีสวนดอกไม้ ไม่ได้ปลูกนะคะ นกคาบมา เห็นสวยก็ไม่ตัดออก นี่มีต้นแอปเปิลด้วย นี่คือต้นแอปเปิลค่ะ ต้นนี้อร่อยมาก แต่ปีนี้ตัด ออกเยอะเกินไป ไม่ออกดอกเลย ทุกปีนี้ดกมาก ไม่มีดอกไม่มีลูก ที่บ้านจะชอบต้นไม้ เลี้ยงต้นไม้ไว้เยอะมาก ทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ดอกสวยค่ะ ที่จริงกินได้นะดอกนี้ ฝรั่งเขาจะเอาไปทำสลัด ต้นไม้ โอ้โหเยอะมาก อากาศไม่ค่อยดี ไม่ค่อยจะออกมาดูสักแงนมองบนต้นสักเท่าไหร่ วันนี้อากาศดีแงนมองลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย ดก ทำยังไงเนาะจะไม่ให้ร่วง จะทำยังไงดีเนาะ ให้เธอ ตัวสน ลูกสาวหลา <laughs> เนาะเนาะเนาะ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 เข้าบ้าน